พ่อกับแม่และน้องชายสามีตอนนี้กลับถึงสกอตแลนด์แล้วนะคะ พร้อมกับเอาของมาให้ด้วยค่ะ จะพาไปดูบรรยากาศเมืองหลวงเอดินบะระช่วงใกล้คริสต์มาสกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ
พ่อกับแม่สามีแวะมาหานะคะ หลังจากที่เขากลับมาจากไทยกัน เขาไปแวะรับน้องชายที่สนามบินก่อนที่จะมาหาเรากับสามีค่ะ พ่อกับแม่ก็เอาของจากไทยมาให้นะคะ อันนี้เป็นรูปที่แบ่งกันแล้วแต่เรายังไม่ได้หยิบมาค่ะ และนี่ก็เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปค่ะ ความจริงคือพี่เขาส่งมาให้เยอะกว่านี้มากนะคะ แต่พ่อกับแม่สามีเอามาได้แค่นี้ค่ะ ที่เหลือก็แบ่งให้พนักงานโรงแรมไปกินกันค่ะ อันนี้เป็นของจากคลินิกทำฟันนะคะ ต้องขอขอบคุณพ่อกับแม่สามีมากๆค่ะที่หิ้วมาให้ และที่สำคัญก็คือพี่ที่ส่งของมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะ และต้องขออภัยนะคะ ที่ไม่ได้สามารถเอามาได้ทั้งหมด เดี๋ยวถ้าวันไหนทำกินจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าอร่อยไหม หลังจากที่พ่อแม่แล้วก็น้องชายกลับกันแล้ว เรากับสามีก็จะไปในเมืองกันนะคะ คือพวกเขาไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าน้องชายเพิ่งบินมาจากสิงคโปร์ค่ะ ใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงน้องก็คือเหนื่อยมากเลยค่ะ เรามาแวะกันที่ร้านเฝอนะคะ เพราะว่าสามีอยากกินเฝอค่ะวันนี้ ซึ่งบรรยากาศหนาวๆแบบนี้ก็เหมาะกับการซดอะไรร้อนๆนะคะ อันนี้สามีตักแบ่งซุปให้เราค่ะ วันนี้เราไม่ได้สั่งเป็นเฝอนะคะ เพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยวจากไทยมาจนชินยังไม่อยากกินรสชาติเฝอค่ะ วันนี้ก็เลยสั่งเป็นแผ่นแป้งนึ่งที่มีไส้หมูสับกับเห็ดหอมด้านในค่ะ ส่วนด้านบนเขาก็จะโรยด้วยหมูทอดนะคะ กุนเชียงแล้วก็หมูหยองค่ะ แล้วก็มากับน้ำซอสในหมูยอมีรสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ คือมีผู้ติดตามเคยบอกไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ว่าชื่ออะไรแต่จำไม่ได้ค่ะว่ามันชื่ออะไร คือเขาน่าจะบอกเป็นภาษาเวียดนามค่ะ พอกินทุกอย่างด้วยกันแล้วรสชาติก็เข้ากันมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีปอเปี๊ยะทอดนะคะ ที่สั่งมาแชร์กินด้วยกัน พอกินข้าวกันเสร็จแล้วก็จะออกไปซื้อของกันค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศช่วงใกล้คริสต์มาสของเมืองหลวงเอดินบะระนะคะ ที่นี่ก็เริ่มตกแต่งประดับไฟกันแล้วค่ะ มีพายผลไม้ช่วงคริสต์มาสแจกฟรีกันด้วยนะคะ อากาศวันนี้ก็ประมาณ หนึ่ง องศาค่ะ แต่จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะเริ่มมืดแล้วนะคะ ทางทางที่ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมง ก็คือช่วงฤดูหนาวจะมืดเร็วเป็นพิเศษค่ะ แต่สำหรับคนที่นี่ก็ถือว่าอากาศดีนะคะ ถ้าฝนไม่ตกที่เห็นอยู่เป็นตลาดคริสต์มาสนะคะ ปกติในเมืองคนจะเยอะอยู่แล้วค่ะ และยิ่งใกล้ช่วงคริสต์มาสคนก็จะมาเที่ยวตลาดคริสต์มาสกันค่ะ เดี๋ยวไว้จะทำวิดีโอบรรยากาศตลาดคริสต์มาสให้ดูวันหลังนะคะ พอดีเรามีเพื่อนจากอเมริกาจะมาเที่ยวหาค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนคนไทยเนี่ยแหละค่ะ เป็นเพื่อนตอนที่ทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กด้วยกันที่อเมริกา พอดีเขาแต่งงานแล้วก็อาศัยอยู่กันที่นั่นค่ะ เพื่อนก็จะมาเที่ยวหาแล้วก็มาพักด้วย สาม คืน เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูตลาดคริสต์มาสด้วยค่ะ แล้วก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้คือเข้าไปถ่ายไม่ไหวจริงๆค่ะ คนเยอะมาก เพื่อนก็คือตื่นเต้นมาก ส่งวิดีโอเครื่องเล่นอันนี้มาให้ค่ะ บอกเราว่าพาไปเล่นหน่อย เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปส่งนะคะ แต่คงไม่เล่นด้วยค่ะ เพราะแค่ยืนดูก็ไม่ไหวจริงๆค่ะ หลังจากนั้นก็ไปเดินซื้อของกันนะคะ ซื้อของกันเสร็จก็นั่งรถไฟกลับบ้านค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมกันนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ